นครโพครับ 40 80
น้องใหม่นครโพครับ 40 80 ขนาดหน้า 3 ครับ
พร้อมแล้วครับพ่อ
ขอให้โชคดีน้องใหม่นครโพครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ
โอ้ สุดยอดการเดินทางแล้วครับ ขนาดหน้า 3 หมุนเรื่อยๆ ขึ้น น้องใหม่นครโพ 40 80
ต้องน้องใหม่นครโพ ลำโตกันที่ว่าไปได้ดีว่าน้องใหม่นครโพ
จำๆ ครับ รอเวลาสุดท้ายครับ
เอาน้องข้าวหอม
กะทิทองคำครับ ขนาดหน้า
300 ลาก 5 วิ
พร้อมครับ นับเลย
ขอให้โชคดีครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ น้องข้าวหอม
กะทิทองคำครับ 90 20 ขนาด 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง
หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ
ไป ดันไป จำๆ กะทิทองคำ ขนาด 2 นิ้วครึ่ง ขึ้นดีแฮง กะทิทองคำขนาด 2 นิ้วครึ่ง
เอาครับ พร้อมไปครับ จับสายล่อ น้องวีซ่า
อ่ะ รอเวลาสุดท้ายครับ กะทิทองคำครับ จังหวะแรกขึ้นดีแล้วล่ะครับ
หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ เจ้าขุนทอง
โอ้ย ออกลมไปเลย ดีแล้ว ออกลมครับ เจ้าขุนทอง 30 50 โอ้ย รอเวลาสุดท้ายครับ
บวกแบงค์ทอง
เทพลีลาบวกคุณรสลินบวกแบงค์ทองครับ ขนาดหน้า 3 ครับ 30 60 ครับ ราคาสั่ง
บั้งหมื่นครับ พร้อมนับเลย
ถึงว่าไปลงยกแต่หางกระเป๋าที่ดีครับ ของน้องใหม่โพสี อ้าว มาครับ บั้งหมื่น เทพลีลาบวกคุณรสลินบวกแบงค์ทอง หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ โอ้สร้างการไฟจะมองไปเป็นรถ
เอ้ย งงเงียงเงียไปก็ไปได้ครับ ขนาดบั้งไฟหมื่นขนาดหนาสาม
สองพี่น้องจะใกล้แล้วละสองพี่น้อง ยืดเปแล้วครับสองพี่น้อง288วินาทีครับสองพี่น้อง มาตามไปพื้นขาวแจ้งมาค่อยสิลงมาหาครับของ น้องใหม่โพสี190ผ่านไป95 10วิเบิ่งไปก่อนพี่น้อง ดูไปก่อนดูไปก่อน
เปิดแล้วครับ
บางปืนครับของเทพีราบวกคุณโรสลีน
รอเวลาครับ
บวกแสงทอง ราคาที่30 60แมนบอ ยโสครับเวลาผ่านไปที่230ผ่านไปครับแหลมยโส
บางมือหนึ่งพอเพื่อพอบางมือ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โพเจริญ40 70พ่อ
โพเจริญ40 70ครับ ขนาดหนาสามบังหมื่นครับ
ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับโพเจริญ
ไปไปมันสดทำ
ฟังทางสารคามกันที่เลยพี่น้อง
ที่ลี่เลย
โพเจริญ2 ปี200ผ่านไปครับ2 ปี อืดไปแล้วครับแหยมยโสครับ330วินาทีครับแหยมยโส
ข้อดีครับ
รุ่นไว้ครับน้องต้นหอม
โพเจริญขนาดบางหมื่นหนาสาม
ลำตัวถือว่าไปได้ดีขึ้นกันละบังของโพเจริญ
40 70ครับ
น้องต้นหอมนี่60 70ครับรุ่นกันล่อ
2 ปี230ผ่านไป
รอเวลาสุดท้ายครับ
หมดราคา
เจริญบวกฟุกเจริญครับ 30 50ครับ
เก่งเจริญบวกพุกเจริญครับ30 ลาก50ขอให้โชคดีครับ1 2 3
ไปนัดไปไป นัดไป ไปได้ครับ
อีกเจริญบวกพุกเจริญไปอยู่
รุ่นรอครับ ของ AEC 90 300
รอแป๊บนึงครับยอดครับของเก่งเจริญบวกพุกเจริญ
โอ้ย ยอดขึ้นไปเองสัน
ช้อนทองครับอีกหนึ่งบ้าง
ไปยึกยักหางหักครับเก่งเจริญบวกพุก้เจริญ
ยึกยัก โอ ยห่างหัก
80 90ครับช้อนทองของ AEC 90 300รุ่นรอ
รอแป๊บนึง น้องข้าวหอมฟันบังเงินไปผมแล้ว
รอเวลาสุดท้ายครับว่าห่างหัก